เนื้อหาไปเลยที่ลูก
Do the essence
เนื้อหาไปเลย
right away.
นิพพานน่ะไม่มีนะทั้งมีทั้งไม่ม
Have
ี จะได้ไร้ร่องรอยล้างกันไปเลยลูกว่างล้างกันไปเลย ทุกอย่างเหมือนเดิม
Everything,
มันจะได้เสถียรกัน ไป
everything all the same. So all everything is balanced.
ทุกอย่างทุกอย่างเหมือนเดิมลูก
Everything, everything.
มหากรุณา เออ
Have great compassion.
สังสังสารวัฏเนี่ยจบได้ด้วยมหากรุณา
Thảo luận hồi này
มหากรุณาแห่งการจบตัวจบช่วยกัน
Compassion of in the
ทุกอย่าง
everything.
มันจะได้พร้อมกันไป
That all
จบตัวจบช่วยพร้อมกันไป
the ending, end and end for everything all together.
อย่าแค่นี้แค่นั้นดิเอออย่ามัวแต่แค่อะไร
Focus on one thing, not just at it.
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีเนี่ยมันมันไม่มีขอบเขตนะ
That's not any
มันไม่มีขอบเขตลูก
is
ก็เนื้อหาไปเลยเนื้อเนื้อไปเลย พร้อมกันลูกเรื่อยๆทุกอย่างทุกอย่าง มันจะได้พร้อมกันไปเรื่อยๆมันเหลืออยู่แค่นั้นน่ะทุกคนน่ะ
Most of us
เพราะว่านิสัยที่มันชอบแวะไงชอบแค่นี้แค่นั้นเนี่ยมันจะมาขวาง
stop
มันจะมา
here there. That is the
กั้นเอาไว้ไงลูกเออมหากรุณามันต้องพร้อมกันทุกอย่างทุกอย่างสิ
be together with
มหาดำริมหากรุณาเป็นเบสิกเลยของมหากรุณา ทุกอย่าง
everything
ไม่ใช่ทีละอย่างสองอย่าง
about one thing.
คำว่าตรัสรู้พร้อมก็ตรัสรู้ช่วยพร้อมกันนั่นแหละ ตัดมันก็พร้อมกันตรัสรู้ช่วยก็พร้อมกันตัดมันก็พร้อมกันนั่นแหละลูก
All
ก็ทุกอย่าง
with everything.
มันเป็นเบสิกของมหาดำริเลยเรียกว่ามหาดำริ
Of great compassion, it is a great thought.
ทุกอย่าง
Everything.
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีลูกคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกก็ไม่ไปเลยไม่เป็นทั้งไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลยลูก เนื้อหาตรัสรู้ไปเลย เนื้อหาตรัสรู้ไปเลยทุกอย่างลูก ไม่ไปเลยสิ ไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันไปด้วยกันเลยสิทุกอย่างลูก เนื้อหาตรัสรู้ช่วยไปเลยตัดช่วยไปเลย พร้อมไปเลยลูกเวลาไหม้พร้อมไปเลยทุกอย่างไม่ใช่มาไหม้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ทุกอย่างสิเออ จะได้ไม่อึดอัด มันดับล้างพร้อมกันมันตัดช่วยพร้อมกันเนี่ยมัน สุดยอดแล้ว มันจะเอาใส่ตัวเอง ไม่ใช่แค่เป็นตัวเองไม่เป็นตัวเองทุกอย่างที่ ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้พร้อมกัน คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกก็ไม่ดิไม่ไปทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเนื้อหาตรัสรู้ไปเลย ตัดไปสิ ตัดมันทั้งตัวตัดตัวไม่ตัดลูก อย่าตัณหาดันทุลัง ไม่ใช่คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกพยายามจะคิดดิ้นรนที่จะคิดที่จะ อะไรอยู่อย่างนั้นเนี่ยตัณหาดันทุลังก็เนื้อหาตรัสรู้ ช่วยเลยเออ ตรัสรู้ช่วยมันเลย พร้อมกันเลยไม่ ไม่เป็นทั้งไม่ทั้งไม่ไม่พร้อมกันทุกอย่าง อย่างเนี้ยมันก็ ตัดไม่กระทั่งตัวตัดตัวไม่ตัดพร้อมกันหมด จบมันทั้งตัวจบจบมันทั้งตัวไม่จบพร้อมกันหมดทุกอย่าง เรื่องสั้นหมดสั้นเป็น ตรงที่ไม่ใช่อะไรในตรง ตรงที่ไม่ใช่ตรงไปข้างหน้า ตรงที่มันไม่ใช่อะไรในตรง เรื่องตรงต่อจบตัวจบเอง ตรงต่อตัดตัวตัดเองตรงต่อยุติตัวยุติเอง ถ้ามันไม่ตัดไม่รู้ช่วยกันมันก็ลำบากไปหมดเลยทุกอย่าง มันไม่จบช่วยกันมันก็ยุ่งไปหมด แบบไม่เอาไม่นะลูกเออก็ไปแบบไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่เป็นตัวแทนเอาไม่ ไม่ทิ้งทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไม่ทิ้งไม่เอง ไม่เอาไม่เอง ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเองเรียกว่าไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่เอาไม่เอง ไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเองลูกทุกอย่างไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเอง ทิ้งทั้งตัวทิ้งทิ้งทั้งตัวไม่ทิ้ง ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองดี ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา อืมอะไร ไม่เลย ไม่เอาไม่เองไม่เอาไม่เอาไม่เองไม่ทิ้งไม่เอง ไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ ทุกอย่างเอาไว้ลูก basic basic อยู่มันอยู่ตรงนี้ทุกอย่างนะ basic อะ basic ของมหากรุณาทุกอย่างลูก บอกว่าพระที่จะไปก็ไปช่วงไหนช่วงแปดโมงหรือเปล่า
เออบอกตอนนี้เขารีบไป ผมกำลังที่ไปก็จะมีที่มาก็จะไป
เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเดี๋ยวพระที่จะไป ไปตอนไหนแปดโมง
เจ็ดโมงครึ่งครับ
เจ็ดโมงครึ่งไปโอเครับข้าวก่อน
ครับ
ถามว่าแปดมานี้ ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองลูกไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองทุกอย่าง เออไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา นั่นแหละมันจะได้ ไร้ร่องรอยล้างเต็มที่หน่อยให้มันยิ่งกว่าใครทิ้งใคร ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองลูก ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาหมดตัวหมดตานหมดตัวหมดตาน เอามาแช่อีกเอามาทรงอีกเอามายึดอีกเอามาเกาะอีกเกาะอีก ลำบากอีก ทิ้งตัวทิ้งเอง ไม่เอาตัวไม่เอาเอง พร้อมกันเลยทุกอย่างพร้อมกัน พร้อมกันทุกอย่าง พร้อมกันเลยทุกอย่างเออไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเอง ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาพร้อมกันดิ ว่างล้างพร้อมกันว่างล้างช่วยพร้อมกันไล่ต้องรอยล้างช่วยพร้อมกัน คลายช่วยโดยช่วยพร้อมกันดิพร้อมกัน ไม่ต้องไปมองมันที่สรรพสัตว์หรือไม่ใช่สรรพสัตว์พร้อมกันไปเลยทุกอย่างไม่ต้องแยกแยะอะไร ไม่ต้องมาแบ่งแยกอะไรลูกมหากรุณาแห่งการว่างล้างเสมอก็ไปหมด มหากรุณาการไร้ร่องรอยล้างเสมอกันไปเลยลูกทุกอย่าง ไม่ต้องไปแบ่งอะไรไม่ต้องไปแยกอะไร ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันไม่ต้องไปแบ่งอะไรไม่ต้องแยกอะไร ดับล้างเสถียรไปเลยลูกดับล้างเสมอกันไปเลย